ที่นักไลฟ์มือใหม่เจอเหมือนกันก็คือ
ไม่เห็นเลยค่ะ
เวลาเราไลฟ์ไปแล้ว เราไลฟ์ไปเรื่อยๆ เรากินน้ำไปด้วย
แยกกล่องให้เหรอสัน
แล้วเราก็ปวดชิงช่องอ่ะ
รอเอง
จะหนักจะเบาก็ตาม
ขอบคุณใจส้มนะคะ
ทีนี้
ปูเป้ให้ ST คนขอบพระคุณค่ะ
เราว่าเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เราใช้อย่างอื่นไม่เป็นเนาะใช้เอฟเฟกต์อย่างอื่นก็ไม่เป็น
แม่ปลาเนียนมาแล้วครับสันแม่ปลาเนียนอะไรคะลูก
เราจะต้องปิดไมค์แต่ส่วนใหญ่เราจะลืมไงคิดว่าเราเลื่อ
ตาติมงอยู่ไหนล่ะขอวางกล่องบ่าวนัดขอวางกล่องเดี๋ยวนะคะ
นตัวที่ระดับเสียงนะลงมา แล้วก็แล้วใช่ไหมเราก็ไปเข้าห้องน้ำ
บ่าวนัดพอตาติมงเสร็จแล้วก็บ่าวนัดเป็นคิวของบ่าวนัดนะคะ
โอ้โหทุกคน <laughs> ทั้งตอนทั้งน้ำนะคะ ได้ยินหมดเลย
ตาติม งเน้นมาด้วยค่ะ
แม่ปาก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบนั้นนะจ๊ะ
ตาติมงเปิดกล่องครับ
แล้วคุณแม่ปานีก็เหมือนกัน
มาแล้ว 115 แล้ว
อ่ะ วันนี้
ขอบพระคุณนะคะเพื่อนที่รักทุกคน
เราจะมาดูว่าเราจะไปปิดไมค์ตรงไหนนะคะ
ตอนนี้เราช่วยตาติมงด้วยนะคะ
เวลาเราเข้าห้องน้ำเพื่อนๆก็จะไม่ได้ยินเสียงเราแล้วละจ้ะ
ช่วยตาติมงด้วยนะคะตาติมง
ไปดูกันเลยจ้า
สวัสดีนะคะ มังกรให้ Popular Vote ขอบพระคุณนะคะ คุณมังกร
คุณแม่
จ๋า
วันนั้นน่ะ พวกเราปล่อยไก่กันนะ
อะไรคะ
คือจะเข้าห้องน้ำเราลืมปิดไมค์ <laughs> นี่ไปที่ปุ่มนี้เลยค่ะ เวลาเราจะเข้าห้องน้ำนะคะ ให้มาที่ปุ่มนี้
มันไปไม่ทัน
เออจุด
<laughs> ข้าศึกโจมตีไปไม่ทัน
ไปที่จุดไข่ปลาสามจุดใช่
เออ
อ้าวแล้วก็จะเห็นคำว่าปิดใช่
ปิดไมโครโฟนอ๋อ
เลื่อนมาตรงสีเขียวค่ะ
อ่า
เลื่อนมา
ตรงนี้เหรอ
จ้ำให้มาเป็นสีเขียว
เออ
จากทีนี้ลองถามเพื่อนซิว่าได้ยินเสียงไหม อ่ะ
เพื่อนๆได้ยินเสียงแม่ปานีไหมคะ
เดี๋ยวดูนะว่าจะมีคนพิมพ์ขึ้นมาว่าไม่ได้ยินเสียง
ได้ปิดไมโครโฟน ได้ยินเสียงแม่ปานีไหมคะ ได้ยินเสียงไหมคะบอกด้วยค่ะเพื่อนอนงสวัสดีค่ะ ภาษาอังกฤษสวัสดีค่ะ มีมี่สวัสดีนะคะอูสวัสดีค่ะเนยไงสวัสดีค่ะพอได้ยินดีเนาะ ไม่มีผู้ใดเหม็นมาเลย
เดี๋ยวจะมีคนพิมพ์ขึ้นมา
นิวซีแลนด์สวัสดีค่ะ
เห็นไหมไม่มีเสียงละอ่ะทีนี้เราไปตรงนี้ค่ะไปเปิดใหม่
อ๋อไม่มีเสียงเข้าใจแล้ว อ๋อ
เลื่อนมาเป็นสีเทาอ่ะทีนี้
อ๋อได้ยินแล้วค่ะได้ยินแล้วยังคะบ่าวนัดได้ยินแล้วยัง
น่ะ บันทึกสีเทาว่าไม่มีเสียงตอนนี้ได้ยินเสียงแล้วเนาะ
พระครูขันติพระครูขันติยังก็นมัสการเจ้าค่ะพระครู
ตอนนี้ได้ยินแล้วเย่เย่
เย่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 
เวลาเข้าห้องน้ำนะคะปิดไมค์ก่อน
เด็กปทุม
<laughs> ไม่งั้นได้ยินหมดเลย
ชิดชนกสวัสดีค่ะบันทึกสีเทาสวัสดีค่ะ
ทั้งตอนทั้งบตอนได้ยินเมื่อ
<laughs> คุณนายน้อยให้อะไรอยู่เนี่ย ให้อะไร
สายรัดข้อมือทีม
ใส่แล้วเข้ามือทีมขอบพระคุณนะคะ
จ้า
แบงค์ให้ดอกกุหลาบขอบพระคุณค่ะ คุณนายน้อยสวัสดีทักทายแบงค์ส่งกุหลาบขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีค่ะแม่ประวานหายดีหรือยังดีขึ้นแล้วจ้าตอนนี้เดินคล่องขึ้นแล้วจ้า
ลุงที่วาให้ Popular Vote ขอบพระคุณนะคะ ค่ะเพื่อนจ๋า
จำได้แล้วใช่ไหมจ๊ะ
อีก7คน
ปิดไมค์จำได้แล้วใช่ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะโอเคค่ะ
เดี๋ยวสาธิตอีกทีหนึ่งซิอ่ะ
อ๋อปิดไมค์
เวลาปิดไมค์ให้ไปตรงไหนจ๊ะ
ปิด ไปที่ปิดไมค์ไปที่ขีด3ขีดก่อนค่ะ
เดี๋ยว ไปที่จุดไข่ปลา3จุดตรงนี้เนาะ
3ขีดก่อนค่ะ
แล้วก็มาที่
แล้วก็มาที่ปิดไมค์
จ้ะเวลาเราจะเข้าห้องน้ำนะทุกคนนะ
ถ้ามันทันก็อย่างนี้ถ้ามันไม่ทันก็ต้องวิ่งล่ะ
จ้ะอันนี้คือปิดไมค์เนาะจะเป็นสีเขียวทีนี้เรากลับไปสีเทาเหมือนเดิมจ้ะ
อ่า ค่ะ ถ้ากลับเป็นสีเทาถึงจะเปิ
อันนี้ก็คือเราเปิดไมค์นะอ่ะ
ดไมค์ตามปกติแล้วค่ะ
ใช่จ้ะโอ้ยน่ารักนี่คือวิธีปิดไมค์นะคะนักไลฟ์มือใหม่ทุกคน
จ้า จ้าพี่วิไลทับทิมสวัสดีค่ะ
น่ารักมาก
พี่วิไลคนสวยสวัสดีนะคะแม่ยาปลา มาฟังไปด้วยกันค่ะแม่แตนสวัสดีนะคะพี่ดา
ง่ายแค่นี้ เวลาจะเข้าห้องน้ำนะคะปิดไมค์ปุ่มนี้ด้วยนะจ๊ะ
แม่พี่ดาต้าสวัสดีค่ะเอาที่สบายใจสวัสดีนะคะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการไลฟ์สดนะคะ
ช่วยกันตีหมงเลย
แล้ว มาเจอกันทุกวันได้เลยนะจ๊ะเวลาเที่ยงถึงบ่ายสามจะเป็นคุณแม่ปานีบ่ายสามถึง6
แม่พี่ดาต้าขอบพระคุณใจส้มค่ะ
โมงเย็นเป็นแม่ปาวาน2 ทุ่มถึง5 ทุ่มเป็นแม่ปาวาน
เหลืออีก 5 คนนะคะช่วยกันตีหมงด้วยนะคะเพื่อนที่รักทุกคน
ตี 1ถึงตี 4ก็เป็นแม่ปาวานนะจ๊ะ มารับมิตรภาพด้วยกันนะจ๊ะ love ๆจ้ะ
ลมปากคนหลายใจสวัสดีค่ะชิด